สวัสดีครับคนหลังเขา Channel ครับ มีตำส้มมะกอครับ ครับ ส้มมะกอ ครับพริกกระเทียม นาว เกลือเทศ คือเครือครับ ครับรอติดตามครับ พริกกระเทียมใส่ลงไปครับ ตำครับ คือเครือครับ คือเครือ มันโบทันเรื่องนะครับ เขียวอยู่ คือเครือ เกลือเทศครับ มะนาวครับ อืม นาวน้ำลายครับ ร้อนไหล แซ่บๆแป้งนัวใส่ลายครับใส่ลายแซ่บลาย แป้งนัวใส่ลงไป ขาดไม่ได้ ปลาร้าปลาร้า ครับ ใส่ลงไปใส่ตอนผมครับ ต้นหอม โอ้ หอมครับหอมปลาร้า บ่ใส่น้ำตาลนะครับบ่มักใส่น้ำตาล อืม แซ่บๆ มะละกอสับแล้วไปใส่ตู้เย็นนะครับมันก็ ป่าจักหน่อย จบเลยครับ ตามครับ ตำส้มมะกอครับแป๊บบันบาด ชิมครับ อืม ครับครับ อืมสุดยอด คลุกบักใจเลยครับ มาเด้อครับกินกันครับแซ่บๆกัน คลุกบักใหญ่เลย อืม เกิดเทสโซเลยครับ ครับมากินกันครับพี่น้อง แซ่บๆกัน ครับ ครับมาครับมากินกันครับพี่น้อง แซ่บๆกินกับ ปิ้งไก่ครับ ปิ้งไก่ปิ้งหนึ่ง ผักกับก็มีผักผักขี้น้าครับ ร้านผมเอิ้นผักขี้น้านะครับ นะครับ เคยเห็นบ่ครับ ผักขี้นาค ขี้นาคมาครับกินกันครับแซ่บๆกัน สวัสดีครับ มาครับแซ่บๆหนึ่งข้อแล้ว ขี้นาค ข้าวฮ้อนนะครับข้าวนึ่งใหม่ ข้าวนึ่งใหม่นะครับ หนึ่งข้าว อืม ครับ อืม ครับ ผักกินดาครับ เข้า อืม ถุงทองสวยเลย ใกล้เกินแล้ว มาครับแซ่บๆครับ อืม